วันนี้ความสุขของลูกค้า True ยกระดับขึ้นอีกขั้น เพิ่มปริมาณเน็ต TrueMoveH สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วเน็ตบ้านไฟเบอร์สูงสุด หนึ่ง กิก เพิ่มระดับแพ็กเกจ TrueVisions หนึ่ง ขั้น ฟรี รับสิทธิ์ True Happiness Upgrade ได้ที่แอป True ไอ ดี ยังยังไม่หมดแค่นี้ อัปเกรดห้องพักที่โรงแรมชั้นนำ อัปไซซ์หรือรับสิทธิประโยชน์ฟรี ค้นหาสีของคุณและกดรับสิทธิ์ True Happiness Upgrade ได้ที่แอป True ไอ ดี ความสุขยกระดับสำหรับลูกค้า True ทั้ง ห้า เฉดสี รับสิทธิ์ True Happiness Upgrade ได้ตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม